สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาพ้อกันทั้งสองสาธิตพี่น้อง เวลาค่ำๆ บรรยากาศหลังบ้านคือเก่า ตอนฝนตกพี่น้อง เมนู โอ้ เวลาเอาซ้อนมาอีกแน่ ลืม ซ้อนมาอีกจักอันแน่
ฮะ ช้อนเหรอ
เออ ป่นปลาแห้งพี่น้อง ใส่บักม่วง โอ้ นี่ ใส่บักม่วงส้มๆ แกงผักขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โคพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ปลาแห้งโตจังซี่เลยพี่น้อง ตำใส่บักม่วงครับ คิดอยากกะจัด ใส่กับผักแกล้ม ผักสด ผัก โอ้ ผักหลายแฮง ผักกระโดนพี่น้องนี่ กระโดน สุดยอดเลยบาด มา ใส่กับข้าวเหนียว 10 บาท กินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้อง มา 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 ยุบ แซ่บๆ เบิ่ง
พ่อช้อนนี่เหรอ
คิดอยากกะจัด โอ้ย เอาช้อนใหญ่
ช้อนนี่ ช้อนนี้เอาไว้
เอามาลูก เอามา
เอาไว้ตักข้าว ใครอยากกินนิดหน่อย
กระโดนน้ำพี่น้อง กระโดนอ่อน ห่วย จะเข้าคอก็บ่
มัว
เออ ฮะ เออ อ่ะ ก็เสีย
ช้อนไปวางแค่นี้
พ่อบอกเอามาให้ลูกกันนะ
ฮะ
ของพ่อมันมีแต่ของลูกมันบ่มี
เดี๋ยวเอานี่ น้ำยืมไปเลยใส่ซอส งั้นเจาะ
ใช่ไหมลูก
ใส่กุ้งเลย ยุง
มาพี่น้อง อาหารบ้านๆ เด้อมื้อนี้ ของแซ่บนำผู้มักครับ
ท้องฟ้าสดใสมากเลยว่ะ แล้วว่าไม่มีอะไรเลย ตอนกลางคืนนึกว่าฝนไม่ตก ตอนเที่ยง ตอน 10 โมงนึกว่าตกแล้ว ตอนนี้เกือบ 5 โมงเย็น ของให้แมลงวัน
โอ้ย ยุงเว้ย
แมลงวันก็ชอบ
เอาขาขึ้นสูงยุงครับ ฝนสิตกคือ
ไม่
ยุงมัน เหมือนฝนจะมา
ไม่
มันได้ยินเสียงรถมันฮ้อง ไม่เหมือนฮะ
แมว <laughs>
<laughs>
แมวอ้วนมากเลย
เฮ้ย ไม่อ้วน ไม่อ้วนมันอยู่
แมวไซส์ XL
<laughs> XXL
XL บวม เนี่ยเขาให้ชงกาแฟ นี่ตักเกือบทั้ง
เขาจ้าขนาดพี่น้องแกงผักขี้เหล็กฮ้อนๆ
แมวบวม
แกงฮ้อนๆเลย
อุ้ยอ้าวอุ้ยอ้าว อือ อ่ะ เนี่ยทำอะไรไปอยู่เนี่ย
เออผักกระโดนพี่น้อง ยุ่งขนาดครับ เขาทาเป็นเลือดคือเอาเพียง คำเดียว เมื่อแห้งเมื่อสั้น ทาคือเก่าพี่น้อง แกง ผักกระโดนคุยเบิ่ง เข้าท่า ปลาขาวพี่น้อง ปลาหางแดง ใส่ลูกโดดเบิ่งจักคำหนึ่ง ขาวๆ หน่อยไปใช้เจ้าของเขา มาเร็ว มาเร็ว ขนมหลาย ขนมหลายกินข้าวบ่ได้ติละเว้ย
อะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาออกเถอะ <laughs> ไปดูปลา
ฟ้าใสเอาไปบ่ โอ้ย โอ้ สุดยอดคือเก่าพี่น้อง แกงผักขี้เหล็ก อันนี้ตับป่นปลาแห้ง ตำปลาแห้งพี่น้อง นี่ล่ะปลา
แมว
หามาเนี่ยแบบนี้เลยครับ เอา
ไปแล้ว
แซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องไว้ มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง ผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เว้ย